โอเค ช่วงนี้ผมติดเรื่องของ Mad Max มาก แบบมาก ๆ ในฉากแรก Immortan Joe ที่เป็นเผด็จการที่ควบคุมน้ำก่อนที่เขาจะส่งทุกคนไปทำภารกิจ เขากล่าวสุนทรพจน์ต่อทุกคนที่อยู่ใน citadel ของเขาในเมืองของเขา ก่อนที่ทุกคนจะไปใช่ไหมเขาบอกว่า เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังในภาษาอังกฤษก่อนแล้วค่อยแปลนะครับ I salute my half-life war boys who will ride with me eternal on the highways of Valhalla. โอเค my half-life war boys ที่มีครึ่งชีวิต เขามีครึ่งชีวิตเพราะว่ากำลังจะตาย จะอยู่กับผมที่ Valhalla คือสวรรค์ในศาสนาของเขา แล้ว Immortan Joe เป็นพระเจ้าจะพาทุกคนไปที่ Valhalla โอเค แต่ยังไม่จบ แล้วเขาบอกว่า I am your redeemer. It is by my hand you will rise from the ashes of this world. โอเค เดี๋ยวจะแปลให้ เขาเรียกอะไรในภาษาไทย ผู้ไถ่บาป ผู้ไถ่บาปไม่แน่ใจแต่ว่ามันเป็นคนที่จะช่วยมนุษยชาติ เป็นคนที่จะยกทุกคนขึ้นมาเพื่อขึ้นสวรรค์ มันก็เหมือนแบบสุนทรพจน์ของพระเยซูหรือผู้นำศาสนาต่างๆ ผมก็ดูฉากนี้หลายรอบนะ เพราะว่าตอนที่ผมสอนภาษาอังกฤษบางทีผมก็ชอบดูคลิปสั้นๆเกี่ยวกับหนังที่ผมชอบ หรือหนังที่ผมคิดว่ามันมีความหมายหรือ มันสนุกอะไรแบบนั้น แล้วฉากนี้ผม ก็คิดหลายรอบแบบ คือเขากล่าวสุนทรพจน์แบบพูดให้ทุกคนฟังใช่ไหม แต่ว่าในหนังทุกคนจนมาก คือไม่ใช่ว่าจนแบบไม่มีงาน จนแบบไม่มีน้ำสุขภาพของประชาชนในเมืองนี้มันแย่มาก มันก็เห็นได้ง่าย ๆ ว่าแบบหลายคนมีโรคต่างๆ แบบคนสกปรก ไม่มีน้ำที่จะอาบน้ำไม่มีอะไรเลย แล้ว Immortan Joe เป็นคนที่ควบคุมทุกอย่างโดยทำให้น้ำขาด มันเหมือนแบบโอ้ยแบบ Immortan Joe เขากล้าที่จะพูดแบบนี้ต่อทุกคนในขณะที่ ทุกคนทรมานอยู่เนาะเหมือนเขาเป็นพระเจ้า มันคือ hypocrisy hypocrisy ในภาษาไทยคืออะไร โอเคพอพิธีกำลังจะจบ เขาก็ปล่อยน้ำให้ประชาชนกิน แล้วเขาก็ปล่อยแล้วทุกคนก็วิ่งตามน้ำแล้วก็เก็บน้ำใช่ไหมแล้วเขาก็ปิดแห่งน้ำเขาบอกว่าอันนี้ผมชอบมากนะนี่คือแบบ genius มากๆ Do not, my friends, become addicted to water. It will take hold of you and you will resent its absence. โอเค อย่าเพิ่งติดน้ำเพื่อนเหมือนประชาชนของเขาเป็นเพื่อนของเขา ก็เห็นสภาพของประชาชน คิดว่าเป็นเพื่อนกันไหม It will take hold of you. It will take hold of you หมายถึงว่ามันจะยึดครองตัวของคุณ แล้วคุณจะเกลียดเมื่อมันขาด You will resent its absence. คุณจะไม่ชอบตอนที่ไม่มีน้ำ ซึ่งเขาพูดเหมือนน้ำเป็นยาเสพติด หรือเป็นอะไรที่ไม่จำเป็น เราแค่ติดเฉยๆ แต่ทุกคนก็รู้ว่าน้ำเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต คนที่อยู่ในเมืองนี้จนถึงแบบ เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าน้ำ คือสิ่งสำคัญต่อชีวิต อันนี้คือระดับต่ำสุดๆของแบบมนุษยชาติ ระดับที่มีคนหนึ่งสามารถโกหกว่าน้ำมันไม่จำเป็น อันนี้คือระบบเผด็จการของ Immortan Joe โอ้โห ไม่รู้นะแค่ชอบ สุนทรพจน์ของเขานั่นนะโอเคแค่นั้นนะครับสวัสดีครับ